ก็เลยได้มีความรู้สึกว่าตั้งแต่เรียนมาก็คือได้ดูแลตัวเอง
อืม
ไม่เคยกินยาสามัญเลยค่ะปู่
อืม
สึ
ยาปฏิชีวนะ
กิน จะไม่เคยเลยค่ะกินค่ะ ตั้งแต่สืบวิชามาพูดก็ได้
อืม
ยาที่พกมาจากเมืองไทยก็คือเป็นปึ้งๆอะค่ะหมดอายุไปเลยค่ะคุณการดูแลตัวเองแล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ป๊าป๊าที่คือรักษาคือไม่ได้รักษาคือเป่าป๊าป๊าคนแรกเลยก็ที่เป็น แกเป็นอะไรนะครึ่งตัวซีกครึ่งซีกชาค่ะไม่มีแรง
อ่าฮะ
แล้วทีนี้ชิชาก็เป่าเป่าเป่าให้แก นี่แหละแกยอมรับตรงที่ว่า แกเดินได้แกปกติทุกวันนี้ค่ะแกเดินได้ปกติก็คือตั้งแต่เป่าให้แกทีนี้ แกก็เลยยอมรับว่าวิชาคือที่ชิชาเรียนทุกวันนี้แกไม่เคยห้ามอะไรแล้วค่ะ
อืม
ก็คือลูกค้าที่มาทำงานกับเพื่อนเนี่ย ลูกค้ามาปุ๊บ ฉันปวดตรงนี้นะฉันปวดต้นคอฉันปวดตรงหลังฉันคือเขาจะบอกเลยเหมือนประมาณเขาจะรู้เหมือนเขาจะบอกว่ามาหามาหาหมอคนนี้เขาต้องหายเขาคิดอย่างนี้ยค่ะ
อืม
พี่ชาก็บอกโอเคถ้าคุณไว้ใจคุณก็แค่นอนรีแลกซ์เฉยๆนะคุณทำจิตใจให้สบาย แล้วพอตอนหลังให้เขาหายใจลึกๆ5 ครั้งนะหายใจเข้าลึกๆแล้วก็ปล่อยออกช้าๆที่ชาจะกอบโรคให้เขา
อืม อืม
เขาก็ทำตามด้วยนะคะท่านปู่
อ่า
บอกทำกี่ครั้งนะ5 ครั้งโอเค five time you can breathe deep and then you gonna take out slowly slowly โอเคลูกค้าก็โอเค เขาก็ลึกๆแล้วเขาก็ปล่อยชิช้าก็กรอบ5 ครั้ง
อืม
ก็ถามเขาว่าเป็นยังไง
อืม
สบายมากเลยก็พูดอย่างเงี้ยชิชาก็เลย
เออ
โอเคงั้นก็ทุกครั้งที่ลูกค้ามาชิชาก็จะกรอบโรคให้ตอนสุดท้ายที่ก็ตอน บีบคอบีบไหล่บีบช่วงหลังใช่ไหมคะ
เอา ไปบีบคอเขาด้วย
บีบ <laughs> ขอโทษค่ะบีบไหล่บีบช่วงไอ้ต้นคอพวกอะไรเงี้ยค่ะ
นึกว่าบีบคอลูกค้าอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ ไม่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 
อ๋อ
บีบช่วงไหล่ช่วงไหล่คือต้องช่วง5 นาทีสุดท้ายเงี้ยค่ะ
อ่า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 
เรื่องอะไรจะใช้แรงใช้คาถากรอบโรคสิคะ
อ๋อ
ค่ะลูกค้าก็โอเคหายใจลึกๆแล้วห้าครั้งนะลูกค้าถามห้าครั้งใช่ไหมก็ทำตาม
อ่า อ่าบอกเขาด้วยเหรอว่าจะก่อโรคให้อ่ะ
ก็บอก บอกค่ะบอกว่าดิฉันจะส่งพลังจากข้างบนมาให้คุณนะดิฉันจะส่งคือฉันจะส่ง
อ๋อ
energy healing ให้ยูนะยูก็ต้องแค่ นั่งหลับตาแล้วรูยูก็หายใจลึกๆ
อื ม
you breathe deep and then you will take out slowly slowly five time โอเคลูกค้าก็โอเคเขาก็นั่งผายมือด้วยนะลูกที่ชาก็ไม่ได้บอกให้เขาผายมือนะก็ทำเองค่ะ
อ่า อ๋อ
เขาก็อัตโนมัติเขาก็ผายมือเขา เขาก็ทำผายหัวใจออกหายใจออกเสร็จปุ๊บพอห้าครั้งที่ช้าบอกโอเคที่ช้าก็ขยำหัวลูกค้าขยำขยำขยำเสร็จ
อ่า
ก็เลยให้คือไม่ได้ท่องเกราะให้เขาอะค่ะแค่ขยำเสร็จก็ตบไหล่ตบแล้วก็บอก
อ่าอ่าอ่า
โอเคดีมากเลยถ้าเกิดวันหลังฉันจะมาจองเธออีก90 นาทีได้ไหมเขาก็บอกอย่างนี้บอก ก็เลยบอกมาเฮ้อะมามามาพักผ่อนนะมาเฮ้อะว่าถ้าเมื่อยก็มาเฮ้อะจาก
อ่า
ชิชาบอกเอามา
อ๋อ
มาเหอะลูกค้าใหม่ๆส่วนมากจะเป็นลูกค้าใหม่ๆก็จะมาหนึ่งชั่วโมงก่อนนะคะท่านปู่
อ่าอันนี้คือเศรษฐีชิชาใช้ศาสตร์กอบโรคปิดท้ายการนวดทุกครั้งไหมหรือว่า ใช้แบบเพียวๆอ่า
ทุกครั้งค่ะ ทุกครั้งค่ะ
เคยแบบกรอบโรคเพียวๆไหม
กับโรคเพียวๆก็จะมีทางออนไลน์แล้วคนทางบ้านแล้วก็เพื่อนฝูงแล้วก็จะมีที่ทุกวันก็คือเพียวๆก็ป๊าป๊าเนี่ยค่ะ
อ่า อ๋อ
แล้วก็จะมี
มีเคส เคสไหนบ้าง
มีกรอบออนไลน์
ที่อยากแชร์แบบกรอบเพียวๆอะ
กรอบเพียวๆก็คือ ก็จะมีป๊าป๊าเนี่ยค่ะป๊าป๊าแกจะความคิดแกจะ ยังไงดี แกจะชอบจะลาอย่างเดียวค่ะท่านปู่
อ๋อ ไม่อยากอยู่แล้ว
แกจะ ฉันคือความคิดคือจิตแกตกไปแล้วอะค่ะฉันไม่อยากจะอยู่เลยฉันไม่อยากจะเป็นภาระของเธอฉันไม่อยากจะเป็นภาระใครอีกแล้วอะไรอย่างประมาณนี้แกคิดว่าแกตัวเป็นตัวภาระคนอื่นอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
พี่ชาก็มาเลยอะไรอะนั่ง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 มองไปตรงหน้าต่างนะจะตรงภูเขานะพี่ชาก็กอบโลกกอบโลกกอบกอบให้แกทุกวัน ทุกวันนี้ แกไม่พูดแล้วค่ะ
อืม
คือแกแข็งแรงแกไม่พูดไม่คิดเรื่องที่จะจากอะไรไม่เคยคิดเรื่องที่จะเป็นภาระคนอื่น
อืมประเภทย้ำคิดย้ำทำหรือว่าซึมเศร้า หรือว่าคนที่มีอาการทางจิตทางประสาท นะในกรณี เคสศาสตร์กรอบโรคเนี่ยตอบโจทย์ได้ดีมาก นะ
จริงค่ะท่านปู่
อ่า
ขนาดที่ว่าตอนที่ว่ากรอบกรอบออนไลน์ให้พ่อที่ชาที่ออกจากโรงพยาบาลใหม่ๆใช่ไหมคะ ทีนี้คุณหมอบอกว่าคุณตาขาแกไม่มีแรงครึ่งซีกนะแกเดินไม่ได้ครึ่งซีกแกนอน3 วัน
อืม
นอนอยู่ติดเตียงอยู่3 วัน แล้วทีนี้ที่ชาก็เป่าออนไลน์ให้แกค่ะเป่าออนไลน์ไปบุรีรัมย์เลยค่ะ เป่าได้สามครั้งมั้งคะแล้วทีนี้
อืม
ที่ชาก็มองเห็นขาแกกระดิกกระดิกกระดิก
อืม
แกก็ถามว่าตาแกก็ตาขาเป็นอะไร แกก็บอกไม่รู้เป็นอะไรแกก็ไม่รู้ตัวใช่ไหมคะแกก็ ทิชาเห็นขาแกกระดิกกระดิกแล้วพอทิชาเป่าเสร็จไอ้ครั้งสุดท้ายครั้งที่สาม แกก็ชูขาขึ้นเองเลยค่ะท่านปู่
ไม่อ่า
ทุกวันนี้เดินได้เดินได้คือไม่ได้ติดเตียงอะค่ะ
ว้าว
นอนพี่สาบอกว่าตั้งแต่ออกจากโรงพยาบาลติดเตียง3 วัน
อ่า
ก็คือด้วยที่เป็นที่ว่าสื่อสายสัมพันธ์สายเลือดบุญบารมีร่วมกันอะไรเงี้ยค่ะปู่คิดว่าแล้วก็
อ่าอ่า
แต่ทิชาไม่ได้เป่าเองนะคะทิชาก็น้อมนำพวกครูบาอาจารย์ทิชาก็จะเชิญปู่ไตรตลอด
อืม
ขอให้ท่านปู่มาอยู่ในวาจาของทิชาที่จะได้ปัดเป่าผู้ใดกันแล้วแต่เขาให้เขาหายก็ให้เขาหายบุญบารมีที่เขามีร่วมสัมพันธ์ด้วยกันเขาให้เขาหายทิชาก็ชอบพูดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อื
ท้ายตอนทุกวันนี้
ม
พ่อของทิชาไม่ได้ติดเตียงอะค่ะ
อ่าโอ้ว้าว
เดินได้ปกติ
ว้าว